สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวຊຳເໜືອ Channel สบายดีตอนเช้าๆเด้ออยู่ที่เชียงขวาง เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กอะย่างออกจากบ้านพักมาสวยเนาะแต่งหน้าเนาะทุกคนสิไปดองหมู่เนาะตอนสวยนี่เนาะทุกคนเนาะนี่น้องตุ๊กก็ย่างออกมา
เสริมสวย
<laughs> อันนี้คือวิวบรรยากาศมื้อวานน้องตุ๊กมากินเฟออยู่นี่เนาะทุกคนโอ้อันนี้คือระเบิดทุกคน ระเบิด เชียงขวางนี่โคตรเจริญเลยทุกคน เดินเขาหอมตลาดเนาะเมื่อวานนี้น้องตุ๊กก็ย่างจะย่างซ้ายไปเลยเนาะทุกคน เดินเดินงงเนอดงเชียงขวาง ไปหาร้านทำผมก่อนเมื่อวานกลับมาอันหาอันนั้นเนาะหาร้าน หาร้านนั้นสระผมมื้อนี้กลับมาหาร้านนั้นเสริมสวยแต่งหน้าตัวเองเนาะทุกคน ร้านนี้ดีบ่มึงรถเลยเนาะสบายดี
เลยเฮ็ดหยัง
แต่งหน้าเด้แต่งหน้าไปดอง ทุกคนได้หาแล้วเด้อก็เกิดกับปานพักย่างมาประมาณ10เหลือ15นาทีเนาะทุกคน เดี๋ยวน้องตุ๊กขอแต่งหน้าก่อนเด้อเดี๋ยวมาเบิ่งตอนที่ฉันสวยเลยจ้าทุกคนจ้าเอ ทุกคนแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวไปดองกัน <laughs> รู้สึกแบบว่าหน้าน้องตุ๊กแบบจะบ่ฮู้เนาะเป็นแนวเด้อเนาะบ่ค่อยถึกเจอปานเด้อสำหรับการแต่งหน้า แต่ว่าส่วนหลายแม่นส่วนหลายอยู่บ้านจะแม่นหลานสาวเป็นคนแต่งให้เนาะแต่เดี๋ยวนี้คือแบบ <laughs> มาหาร้านแล้วก็ไม่ค่อยถูกใจตัวเองเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าว่างามกะบ่ทุกคนเดี๋ยวนี้กะขึ้นตุกๆเนาะตุกๆขึ้นตุกๆเนาะ <laughs> พอไปดองหมู่นั่นเองเนาะทุกคนโอ้โห สภาพคลาสสิกมาก เดี๋ยวนี้นะคลาสสิกมากเลย แต่งตัวสวยๆแล้วก็ขึ้นตุกๆจ้า ไปกันเลยเนาะ คือหมู่น้องตุ๊กหันบ่มาเอามาฮับแล้วเนาะเพราะว่าเขาพาคนเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็เลยสิออกไปหา ไปกันเลย เดี๋ยว แต่งตัวสวยๆซิ่งตุ๊กๆไปเลยจ้า แถวนี้รถตุ๊กๆหลายเนาะ อันคือว่าเขาหอม
เอาอันนี้บอก
หอมทางข้างทางฝั่งเนินเด้
ว่าอะไร
ฝั่งนั้น
กายแล้วอ่ะ
กายเร็ว โมงคืนหมดแล้วเนาะ โอ้โห คลาสสิกมากเลย เขาหอมัน เอาโรงแรมเชียงขวางอันวัดของตำรวจวัดทักอย่างอ่ะ โรงแรมนี่ขึ้นเหรอทอเดอร์มั้ย
นี่นะ
เออ
ว่า
โรงแรมเชียงขวางเนี่ยเขานี่แหละ แม่นบ่ แม่นแน่เนาะ อืม อ่า โทรถามกันในสายขวา โอ้น่าจะเฮือนดองแล้วล่ะ ดิมีโตเต้นแล้วล่ะ
บอกเลยบอก
เออ กำลังว่าสิโทรแต่ว่า เบิ่งหน้างานก็เด้อ น่าจะเมียนแล้วล่ะ เดี๋ยวโทรหาพอเด้อ อ่ะ เดี๋ยวลงก่อน ขอบใจ โดดปุ๊บ เดี๋ยวโทรหาโม ฮัลโหล เอออยู่ที่เด้ออันมาเห็นอีเตนนี่ล่ะ ออกมาฮับแด นี่หน้าบ้าน เขาว่าคอนเหรอสบายดี ว่า โอ้ย หมู่บ้านว่าสิย่างมาดูบ่ เฮือน ติ้ว
วันนี้ขวัญเข้าไปเลยก็ได้
สบายดี
โอ้เดี๋ยวนุ่นนอนนุ่นเดินนุ่นนอนนุ่นหูเนอะโอ้กูยอเธออ๋อใส่เทียบบอก กูเทียยาเทีย อ๋อเนี่ยกูน้องอ๋อเนี่ยกูชูอ๋อพี่ตุ๊กพี่เกียวเราก็หล่อโตเขาว่าหล่อโตเจ๊อ๋อหล่อเจ้าหล่อจื้อหล่อโตหล่อหล่อ ลูกกีมากับผู้ว่าผู้เจ๊อ๋อเนี่ยเธอมากับหล่อหูนาเนอะ โอ้ มีเนอะcái vô khi lò vô khi lò vô cỡ nơ vô tụi mình thầy mà vô một ít ta có non tôi ít không có non gì ô cái mùa nâng nhau mà nó chơi là chơi phí nơ. Ô thì nó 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 tụi mình thầy nó mà tụi mình bỏ nó một tí là nơ mà cái cho cái này cái cháu thì cho nó khi mùa thì khi mùa cỡ nơ mùa nhau cái trồng cá lâu cho chỗ này tới chỗ chó một chỉ nhung có tao nhung thâu chỉ năng có tao năng chay à có lô mà có bún ta ở chết mà có bún qua nơ.
เดี๋ยวเขามามัดแขนหมู่ของตุ๊กเนาะ คน
Có à? Có rồi, cân cân à? Đúng rồi.
เดี๋ยวนี้กำลั มาต่อ
Peb tuaj ua tshoob
บ่ได้เสียงทางนี้บ่
peb
จี้จี้
<laughs>
ยินดีนำเด้อ เป็นเมียอยู่แม่อีลานอยู่บ้านเมืองเมจี้ ยินดีนำเด้อเซียวเด้อ ว่าเมียมีเด้อ
วันนี้ยังไม่ได้ไปเลยสิ
ย่างเหมือนกัน
เออนี่นำกูจบ
อ่ะยินดีนำเซียวเนาะ
Chỉ có lòng.
ครั้งแรกเนาะที่ได้มาเนี่ยทุกคนตื่นเต้นเด้ออีเจอเด้อ นั่งอยู่ผู้เดียวเลยทุกคน คือน้องตุ๊กก็ฉวยโอกาสมาช่วงนี้เนาะเพราะว่าน้องตุ๊กก็สิมาเฮ็ดอันพาสปอร์ตแล้วก็พอดีเป็นดองหมู่เลยก็เลยมาให้ได้สองงานนั่นเองเนาะทุกคนก็เลยว่าได้มาดองหมู่เนาะทุกคนก็แบบว่าแนวใดก็ต้องสิได้มาอยู่แล้วก็เลยฉวยโอกาสมาช่วงที่หมู่แต่งงานเลยแล้วก็มางานหมู่พร้อมเลยเนาะทุกคนแล้วก็นี่เดี๋ยวเราสิพาไปเลาะเบิ่งในงานทุกคนเดี๋ยวนี้ก็หลี่มากินเฟอเนาะนี่เนาะกับ
เฟิร์น
เป็นเอื้อยเมจิเหรอ
ฮะ
เป็นเอื้อยมิจิเหรอ
เป็นบ่แม่น
เป็นหลานละ
เป็นน้องเพิร์
เป็นน้องเพอโอ้ อยู่ทางหลังบ้านเนาะทุกคนเนาะบรรยากาศในงาน คือเดี๋ยวนี้เจ้าสาวบ่เห็นแล้วเนาะหายแล้วเนาะ
เจ้าสาวอยู่ไหน
หายไปกระเดือวูแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขอกินข้าวกันเด้อกำลังคนอาหารเนาะ
เดี๋ยวเราสิเราแล้ว
โอ้โหความ
อะไร
คนลาว
คนลาวอ่ะ
เออเว้าภาษาลาวจะกินเด้อ
มาเนาะโอเค
อัดวิดีโอก่อน
เออพี่
อันนี้
ช่วงสิได้ลูกสาวไปเป็นเมียได้เหมือนเป็นธรรมดาได้เว้ย
ต้องได้คุกข้าวแต่เถื่อ
โอ้ถือว่าตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาฮอดหลานๆเพิ่นแหละต้องได้ผู้นึงสองดอกสองดอกอย่างนี้แหละ <laughs> ฮิตเด้
มันเป็นหินเนาะหินคลองเนาะเออ
เออฮิตเด้ฮิตของ ต้องอย่างนี้เลย
ได้คุกข้าวกี่เถื่อวะ
สองผู้นึงนี่2 บาท2 บาท
อ๋อมีกี่คนละแม่นต้องได้คุกข้าวให้หมด
เออ เออพวกเขาหมดเลยเออตั้งแต่ญาติพี่น้องอยู่เสียงขวางอยู่ไสก็แล้วแต่อยู่สหรัฐก็แล้วแต่แต่ผู้นึงต้องได้ผู้เข้านี่2
โอ้
บาท2 บาทต่อผู้นึง
อ๋อ ต่อผู้หนึงน่ะ
เออต่อผู้นึง
ร้านก็ได้ครบ
เออ
โอ้
นั่นแหละเออช่วงสิได้เป็น
ก่อนสิได้เมียเนาะลำบากได้เนาะ
เออสิได้เมีย บ่แม่นธรรมดาได้เออ
<laughs> เอาเอาเลยเอาเลยเอาจิเจเลยเหรออาเจ้าก็ตื่นแล้วเนาะ
วันนี้เรามีกี่คนล่ะวันนี้
ไปฮอดพี่น้องหลายถือว่าก็สมควรนั่นแหละ <laughs> ก็สมควรนั่นแหละ
เนาะส่วนสิเอาลูกสาวเข้าไปเนาะเออ
เออ
จังซี่แหละก่อนเมียสิป้าได้คิดดีๆเลยเนาะ
เนาะแม่น
คือมันน่ะเมียสิป้าได้คิดดีๆเลย
<laughs>
กำลังจะกลับ สิเมื่อแล้ววะ
ไปอยู่รถแล้วจังน้อยจึงกลับมา มวย
อธิบายได้ไหมดองลำวงเป็นเดือนว่าตรงเมื่อเลย
ไหนอ่ะเอาอีกดู
ดองลำวงเฮ็ดพิธีแล้วล่ะคือได้เมื่อเลย
โดยคันว่าธรรมดานี่เฮ็ดพิธีแล้วเราจะขึ้นรถเมือเลย แต่ว่าอันนี้หันยังมีงานใหญ่แน่หั้นนะแล้วก็เลยว่าอันมาเป็นพิธีซื่อๆแล้วจึงกลับไปอันงานหัน
ทุกคนคืออันเฮ็ดพิธีเนาะสมมุติว่าดองลำวงถ้าว่าอยู่เกอกันก็คือขึ้นรถแล้วก็เมื่อเฮือนเจ้าบ่าวเลยเนาะแล้วก็บ่ได้เข้าเฮือนเลย
นี่ แม่นแล้ว
แต่ว่านี่คือมาไกลเด้เนาะมาไกลกันเลยได้เฮ็ดพิธี ขี่รถออกไปก่อนแล้วจึงเข้ามาเมื่อ
เขาเจอจะเจ้าภาพได้จ้ะเขาสิจะจนเนี่ยสีน่ะ ไอ้เจ้าสีรอเหรอเขาช่วยเจ้าเนี่ยเต้คู่เจ้าเนี่ยรอเหรอช่วยเจ้าสีเด้อ ใช้ต่อตนตัวตู้ตัวย่าเลยจะตัวตูชายเทสตัวว ต่อต่อเลยนะอาจารย์ซี่เลยเกทับใจ
เอ้าบ่ย่างจักเทื่อย่างมา
เอาลวนซีด้วยจ้ะ เอ้ย ก็อยากจะเจ้าภาพจิรอ รอมา จะนี่สีเนี่ยจะจิรอจ้ะ เอ้ยได้ละสเปลที่เดียว สองสอง อีกแล้วสิ มันเอาเข่าได้บ่ได้
ไอ้กู้ เมือเลยแล้ว
เมือแล้วนะ
เมือเลยแล้ว
แม่นละ เมือก่อน
คนลาวพวกเขาเจอ
เจอกันใหม่
เดี๋ยวมาเจอกันอยู่ไซสมุน
มื้ออื่น มื้ออื่นมายามต่อ พ่อของปะกุ พ่อปะกุ
อ๋อ พ่อไอ้กู้
พ่อไอ้กู้
อ๋อ ละไปแล้วล่ะ ไป มายามอีก
ไป มื้ออื่นสิมา มื้ออื่นสิมา ผู้เฒ่าบ่สบาย มื้ออื่นสิมา มื้ออื่นสิมา มื้อนี้เป็นตามพิธี มื้อนี้เมือ
เป็นตามพิธี มื้อละมาอีก
มื้ออื่นมา มื้ออื่นมา
อันโฮงแฮมจินิดาอยู่เทิงนั่นน่ะ
ทุกคน เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กกะออกจากงานมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ให้น้องสาวของเมจิ หรือว่าน้องสาวของหมู่น้องตุ๊กหั้นมาส่งเนาะ มาส่งอยู่บ้านพักนั่นเองเนาะทุกคน เพราะว่ามื้ออื่นบางเทื่อน้องตุ๊กอาจจะเดินทางไปน้ำงำเนาะทุกคน แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดหยังอยู่น้ำงำเนาะ แต่ว่ามีคนฮู้จักอยู่น้ำงำ เดี๋ยวอาจจะเดินทางไปยามเพิ่นอยู่น้ำงำเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวนี้ก็ให้น้องสาวมาส่ง เพราะว่าเมจีหันได้เดินทางไปเฮ็ดพิธีอยู่เฮือน ของ สามีเนาะทุกคนเนาะหรือว่า ผัวนั่นเองเนาะทุกคน เดี๋ยวเอยพักอยู่นี่แหละ สาวรถจักรอยู่ไสเกาะ ห้านนั่นวะ อ๋อ เออ
อันนั้นบ้านพักนายหันบอกเราไปถาม
ลองไปถามตัวนั้นวะเออ
บ้านพักนายหันเด้อ
บ้านพักนายเนาะเออขอบใจเด้อ ที่มาส่งเดี๋ยวเอ่ยไปถามเขาว่าเขามีรถเสาให้เอ่ยบ่เออขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆ ทุกคนเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กะเดินทางกลับมาถึงบ้านพักแล้วเนาะทุกคนเนาะ บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นเฮาสิเดินทางไปต่อหรือบ่ ขอกระแจเด้ออ่านฝากกระแจไว้ห้อง207โดย เออโดย เดี๋ยวนี่น้องตุ๊กกามาหอดวันพักแล้วเนาะคือน้องตุ๊กไปดองของเมจิมาก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย